อ่ะมาชม คูโบต้าจิ๋วของซีเบียนะครับ L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับผม โอ้จะเสร็จแล้วครับ จะได้ถึงห้านาทีหรือเปล่าเนี่ย โอ้แกแต่งรถโคตรเท่เลยอะเสียเบียร์ไหม แน่นอนแน่นอน เสียเบียร์อุบลนะครับเนี่ย อ่า เออรถแกเท่จังอ่ะ เนี่ยรถเท่มาก เอาน่าจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมั้งเนี่ย ฮะ เสร็จแล้วเหรอ แล้วเหรอบ่ <laughs> เกือบไม่ทัน อ่าเสียเบียร์บนขับเองครับรถแกเองอะเนี่ย มีระบบไหมเนี่ย อ๋อเพียวๆเลย ไปจัดไปครับผม วันนี้มาถ่ายคนดังหน่อย <laughs> มาถ่ายคนดังนะครับวันนี้ ผู้ติดตามแสนซับแล้วนะครับเนี่ย ในเพจนะครับผม อ่าแกก็ขับเป็นอยู่ นะครับเก็บเก็บงาน ทางยาวแล้วครับผม นี่แกดันชั่วโมงนะเนี่ย น่าจะชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับผม ไม่เจ็ดร้อยก็ แปดร้อยนี่แหละประมาณนี้ครับผม แถวนี้เขาดันชั่วโมงกันราคานี้นะครับ โอ้จิ๋วกระทัดรัดดีเนาะ เอาไปไถนาแปลงล็อกเล็กๆนี่น่าจะเข้าท่าผมว่า โอ้ยแดดแล้วครับเดี๋ยวเข้าร่มก่อน <laughs> เมื่อกี้มายังไม่แดดเลย อ่ะจอดทำอะไรเนาะ อ๋อขอบหน้าขอบตาเหรอ โอ้ยหันตูดใส่ตะวันซะงั้น ไปถ่ายด้านหน้านี่ไม่ได้นะครับมืดตึ๊บเลยนะครับนี่ อ่ะ ถ่ายหน้าไม่ได้เราถ่ายตูดก็ได้นะครับผม เนี่ย ดันชั่วโมงต้อง จวดๆหน่อยนะครับ อ่าผิวอยู่เสียเบียร์ก็ นี่ฮะเก็บแล้วดันไปแล้วก็ลูบกลับนะครับเก็บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ พามาชม เสียเบียร์ขับรถไถหน่อยฮะคู่คู่ใจแก ไอ สามหกศูนย์แปดนะฮะ เอส พี อ่าครับผมแก้ข่าวหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมลำผิดก้อนนะครับผม พอดีน้องเขาจอดลงมาคุยกับผมเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลยถามว่าดันชั่วโมงละเท่าไหร่ ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะดันเหมือนรถใหญ่นะครับนึกว่าเขาดันเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ แกบอกว่า ดันชั่วโมงนะครับ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้แกเหมา แกเหมาตอนแรกว่าจะดันชั่วโมงแหละ แกก็เลยเหมาเอานะครับ ก็ตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้แต่ว่างานมันเยอะอยู่ ก็คือทำนานอยู่ฮะทำแกทำสี่ชั่วโมง นะครับ แกเหมาไปสองพันเอ็ดนะครับสองพันหนึ่ง ถ้าแกดันชั่วโมงแกดันชั่วโมงละห้าร้อยนะครับผม อันนี้แกทำไปสี่ชั่วโมงแล้ว สี่ชั่วโมงนิดๆนะครับโอ้เมื่อกี้ลำผิดก้อนครับผมขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าใครดูไม่จบยังไงก็ <laughs> ดูให้จบนะครับเดี๋ยวจะมาด่าผมอีกว่าเออทำไมดันแพงจังฮะรถเล็กๆอย่างนี้เนาะ อ่าแก้ข่าวนะครับผม ดันชั่วโมงละห้าร้อยฮะ แต่ว่าอยู่นี่หน้างานตรงนี้แกดันไปสี่ชั่วโมงกว่าแล้วแกเลยเหมาเอา สองพันเอ็ดนะครับผม ก็แก้ข่าวให้น้องหน่อยครับ <laughs> โอ้นึกว่าดัน ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับผมไม่เคยรับเหมาชั่วโมงนะครับงานแถวบ้านผมเลยไม่รู้นะครับว่ารถ เล็กรถใหญ่เนาะ นะครับเนื้องานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับมันเป็นรถเอารถขุดนะฮะนี่รถขุด เขาขุดดินขึ้นมา ไม่ใช่รถดำนะ เอารถขุดเนี่ยขุดดินขึ้นมาแล้ว มันเป็นทรายอะ มันก็เลยเก็บงานลำบากนิดนึงฮะรถเล็กเก็บงานในลำบากนะฮะรถเล็กนี่ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ